สวัสดีสวัสดีค่ะคุณคือตอนนี้เนาะเขาก็ได้เปลี่ยนชุดเนาะทุกคนคือมีแต่เพี้ยนคนอาชีพนอกจาใส่ชุดขาวแต่ละคนเนาะที่เป็นลูกเป็นหลานของมิตูเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติต้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติของมิตูมิตูเขาคืออ่ามิตูคำพนพรเนาะทุกคนเป็นลูกเป็นหลานของมิตูคำพรเขาก็ได้เปลี่ยนเนาะเขาเป็นหลานของเพื่อนเพราะว่า สะบวดสีให้เพื่อนเนาะก็คือสบวดสีเดียวตอนนี้น้องยูบอกใหเต่งตัวอันแนวน้นอย่งเดียวเต่งตัวแล้วก็คือแบบเมลานี่เนาะอย่างเดียวสีอกแล้วเพื่อนก็คือว่าถ้าใครเต่งเป็นสีเนาะห้ามใส่ใส่ห้ามเอาห้ามเอาซอยคอแล้วก็แหวนแล้วก็ปลาร้าแขนเนาะเงป็นเครื่องประดับหรือว่าต้องอกต้องหุ่นอย่างเพื่อนบอกให้ใส่เนาะทุกคนเครื่องประดับทุกอย่างบอกให้ใส่เนาะ ต้องถอดออกมือก่อนาดาบนอจะค่อยใส่เหรออโมยก็ได้จิอโมยได้แต่งตัวแบบมีนอทุกคนนี่คือน้องอมวยผู้น้อยเนาะก็เลยได้อาไฟมัดนะสิเอาต้องหูออกโบไดยันอ่าหูอย่างบุติดเมนบาให้เฮรสบายดีเพิ่งไงแต่งตัวก็ประมาณนี้เนาะแม่สีน้อยเนาะนี้เนาะ น,น,นี่คือแม่สีน้อยนี่คือแม่สีง่ญ่เมื่อกี้นี้ครอบครัวของพวกเขาก็คือแม่อําพอน้องบอมน้องยูก็กิไอพีเนาะเอจ่าไอจันได้มาจัดให้พาเขามาส่งไมตูเนาะให้พาเขาส่งไมตูให้ไมตูอฮับให้ไมตูฮับฮูเดอ้อตอนนี้น้องบอมน้องยู่ออน้องบอมให้ยุงกินเจินและอิ่มนํำสาำรลาน คือเมื่อกี้นี้พวกเห่าเห็ดแล้วเนาะแต่ว่าเหาบริจับโทรศัพท์มาทายแต่ตอนนี้น้องอยู่จุดทูบให้ตัวหืมมีทุกคนตอนนี้กะจั่วก็ได้พากันมาหอดแล้วเนาะกระชิพากันขึ้นมาส่วนน้องแฟดกระชได้บวชดสีเนาะทุกคนนี่พากันแล้ววมดแล้วเนะาะวันนี้เน,ะนาะเอมามด กษีมีลูกๆนี่คือทั้งลูกหลานของเมตุมดเนาะพ่อฮันเป็นลูกก๊กเนาะทุกคนต่อมาก็เป็นอวันก็เอ,เอาเอาวงต่อมาเออาวันแล้วก็เอาแสงคู่ที่ลูกที่สามมาบ่อใดเนาะเพราะว่าเพิ่นตัวน,นี้คือแบบบอยกบากวาเนาะทุกคนเพิ่นก็ไดเนาะ ลักกัซมีเต้ผู้ที่มาเนอเาอเหาวกะเออบวชเต้ผู้ที่มาไปน่งยันกระดุมก็ได้ให้ข้าวนในนนนห้มเพื่อนโให้เอาเอาไฟมาเขียนไปนาะทุกคนต้องตัดท้าผู้ได้สิเป็นแม่สี่เนาอทุกคนแต่ตอนนี้คือน้องยูกับสิบบได้จับโทรศัพท์อนอเนื่องจากว่าเพิ่นธานาห้ามให้เมสซี ใส่ไฟอีหยังก็ญาติที่อยู่เครื่องประดับของเฮาเนาะให้เอาออกหมดโอ้เครื่องประดับลืมบอกลืมออกนี่เอาอยู่ที่มือทนเลลืมลืมเพลเดี๋ยวเ่ากระสีอันเดากระสีอันขอลาคนนั้นคนเดียวให้จากกองบัวจากกองบัวที่ถ้ายเป็นใหญ่ก็ต้องรอกล่าวไปเนาะส่วนน้องยูสีอ่าเพื่อนโให้จับอีหยังสักอย่างเนาะถ้าเป็นเมซีก็คือเกลบกับโให้ถือเนาะเกลบกับโให้ถือไปแล้วเ่ากระสีเอาไมตู้เพื่อนไป าอยู a หน้าเนาะอันสามิตาติยังอิธัมมังสรณั

เอลปอันนี้น้ำเ็นเบื่อเบาทุกคนตาเาก็ได้เป็นพี่ที่กรแทนน้องเฟดเนาะเพื่นเอาไปเพื่นกำลังสิเอาไป นี่เนาะทุกคนเนาะก็คือน้องแปดก็จับนั้นมาพุนแล้วเนาะรับเพื่อนกระสิเอาไปอันฝั่งยูแปะหนาน้องแปดพุนอนี้เพื่อนกำลังเอามาเนาะทุกคนทุกคนเพื่อนกัเจียวเข้าไปนี่เนาะนี่เพื่อนเจียวเข้าไปอันแบบว่าไป ไปอันนี้เป็นนาเพื่อนเนาะนามีตู้ของน้องแปดเพื่อนก็จะเอาเข้าไปนี่ไปเฮดพิธีเนาะเฮ็ดพิธีก็คือเพื่อนสีฝั่งเพิ่อนสิอันจูดแล้วเพิ่นสซีันนั่นเวนี้เนาะจูดแล้วฝั่งเวนี้เนาะเอดธาเดเป็นนั่นไว้เลยอืม น้องแฟนนะทุกคนเพิ่นกระสิบว้านข้างนอกขนมพอเป็นพิธีนะทุกคนรับกอนเล่ยก็พันหน้าไว้ คนเกษียบมามาส่งสการมาส่งไล่หลายเอทุกคนนี่ดใหญ่ก็มาเนาะิดใหญ่กันเยค้องน้องแฟนบลมยูวัสดีจ้าสงไปปันดาวด้ทุกคน เด้อฝากทุกไปติดตามช่องแม่น้องปาน,นเซนแนลดเด้อฝา,ากฝากทุกคนไปติดตามช่องของแม่ปาน,นเซนแนลเด้อทุกคนแม่น้องปานเซน,นแน,นลสิวะมาสะเสก,กาิดในตะูตูยาของน้องเฟรผ่าคเืนเขาบรรยากาศก็สิตึงตึงๆนิดน,นึงเนาะทุกคนบ่มีแดดเลยเนาะ

นาเพื่อนกะอันนี้เป็นหนาเพื่อนแล้วเพื่อนกะมาฝังไว้นี่อันนี้ก็ะิอ่าก่อ <What? S 1> นสิบปบุ่นบนต้องขายน้ำก่อนเนาะทุกคน <This S 1> ขายน้ำ,นำก็ด้ือน้ำเนาะ สืน้ำโอ้ยจับดดามพิตแมนหาต้องไปเข้าไปคุณหาต้องเอาน้ำกันอาบ้รน่อัดาดูนนียดูนี่ไ่ไ่มาบกีท่อมามีท่อแล้วใส่ออท่อได้ดู แม่จันเนาะอันนี้ซองของน้องแปดเดิน hmm. น like ี่เด้อแม่จ huh. so, yes. uh ันไข่น้ำนาะทุกคนตุ่มนี้เพิ่นกระซิบคือไอจัวอยู่เนาะทุกคนไอจัวหรบัญญัตาพ่อญัตพ่ออยู่กุบบาอยู่เนาะตุ่มนี้สิ m e n นอ่าไม่สีน้องแปดน้องบอมน้องอยู่อยู่นี่นะวุ้ยตา ต่ำอ่แม่ปานต่ำเนาะลดต่ำกันนี่นะไปดูนี่คือบรรยากาศเนาะทุกคนนี่อันนี้กัซซี่แมนโซนของเมซี่อยู่เนาะนี่โซนของเมซี่อยู่อันนี้ก็ไม่อั้มเนาะที่อันนั้นกัซซีเป็นคู่บอกรู้าอยู่แล้วก็นี่บรรยากาศเนาะทุกคน เพคนก็สิเอาเอ็ดกล่องฟอนแทนเลยบรรยากาศตึงเครียดขนาดนั้นทุกคนบ่มีแดดเลยน้องม้อน,นี้นะนี่นะเนาะเพคนกำลังเอาลงขึ้นเนาะทุกคนเอาลงขึ้นแล้วเพคนก็สิเอาอันนั้นขึ้นแล้วกัอันเอา,นาห,หนามะกพ่าหดนาเนาะทุกคนเออก็สิประมาณนี้แหละ ที This not ่ทุกคนเพิ่งจะเอานำมาคว้ามหดหน้าเลยนี่แต่ว่ามันกองนองหุ่มประยักไปไกลเนาะทุกคนเพราะว่ามันนนมีคูบ่ายอยู่นะเนาะ เดี๋ยวคนญาตย่อกองนิดนึงนะเพื่อเพื่อนเามากคาวางงานเนาะคพื่นเพื่อนกับเอามีมเอานั้นขึ้นแล้วเนาะนี่ าู่วัดไปาถามไม่เจ้านาะ่ถามแม่ถามเาถามไปกับมะม่วงก็ควัดไหนเขาไปส่งอยู่วัดวัดผลม่วงที่มมนี้นะ นี่เพื่อนก็นสิเอาสายอันนี้ไปเฮอแม่เอาไปเฮอแม่สีจับน้องทุกคนนี่แม่สี่กับทุกคนอเนาะ

เพื่อนขาเวรวาเฮุพิธีเรวาญยาพอสวดเทิดันเี้เรียบร้อยแล้วเนาะล้วเพื่อนกสิกูใสอันนี้แล้วเนาะการเนขบดําราบัดือประจานประดามักาารับกระปุกระกาบวม้วนาไปเจ้าในร่างาเด็กกบวรเสายวงนอมนางขับพยไซยาวงก็คือไมตู้บุญทันเุุุุมุุุุุุที่ เดือนสี่ปีพันเี่สิที่บ้านพุนยางกระแสงนาเหลืองนางทุรกมแก่งเดีกันเป็นพุทธของท่านคำเมึงและนางนอนเสียชีวิตแล้วมีไอเอยน้องคิงเกิดวมพ่อแม่เดียวกันเจ็ดคนหญิงสองคนสาย5้าอ่นหนึ่งท่านบุญยางวงคำสาวอดีตพนักงานบำนาญปัจจุบันเสียชีวิตแล้วสองท่านคิงปลาสนบ้านดอนกวด

กา for ัิากามินโดยแตงสัตยิงที่เทยัาพรมานิตรมญาณมิตาหมังติติมจะตีกันให้หลไปะอาจจมีจะมีต่เ่มาทคยิงคดพ่อกระนจรนนะผู้ละไกไกลนั่นแหละไหคนหลใจแล้วมันก็จะได้เต้เตานุ่มพมกันเนาะดิ โอเคทุกคนวันนี้เพื่อนกาซีทำการเฮ็ดพิธีาอาเผาเนาะทุกคนฟ้าแดดแล้วนะ้องเมื่อกี้เป็นฟ้าบดเนาะั เพื่อนเกษีเอาเครื่องของซือนอนาว่าแม่ยังเป็นของเพื่อนเพื่อนเกษีเอาไปนำเนาะเพื่อนเกษิเผาให้นมาเอายาไปซ้าปนงานเนาะวันนี้เนมคนจูนละทุกคนนี่ทุกคนนี่ไฟมันก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะมันมันเลยมาเกษวิสาเนูะ

คน,นะนกสีไปว่าเหมือกมาแล้วนนี่มาแล้วทุกคนเลยออกแล้วออกแล้วอุ้ยอันนั้นตกเราถุนอุ้ยอันนั้นกิ้งออกมาทุกคน หลังจากที่เฮาได้กลับมาเนาะหลวงพ่อเพิ่นก็ไดเอาน้ำมนต์มาฮุดให้เฮาเนาะแล้วเฮาก็มานบพระเพื่อจะญาตินำส่วนบุญกุศลให้คนาก้พี่น้องหลังจากที่เฮาได้ไปอเอาเมตู้ไปขึ้นสวรรค์นเนาะไปเผาไปเผาแล้วเฮาก็กลับมาหอดเหงื่อนนอะหอดเหงือนน้อยได้โดนเจ็บคือฝนตกเนาะตอนนี้ บอกเลยว่าฝนตกแหงขนาดเลยคือเรื่องถามว่าไม่บอกคือตอนนี้กะเพื่อนว่าผู้ที่มาตำหลังนะเนาะเพื่อนว่าไม่หมดแล้วเนาะโอ้ตกแหงเทแหงว่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้คนก็หลายแหงเนาะเพื่อนก็นมาหลังจากที่อ่าไปนั่นมาแล้วเพื่อนก็กลับมากินข้าวกินน้ำเนาะ ตอนนี้คือยาพ่อกับจัวก็พากันเซตพิธีเนาะก็สิพากันกลับวัดเนาะทุกคนไอจัวอกเกอร์เปล้วบาได้ซึ่งเดืยดใส่เกลือไอ้ตัวเอามาส่งเกลือกลือแหรอ ตอนนี้ไอจัวเสาะเกิบเนาะคือเดี๋ยวส่เกิบจัวเกิบแตะที่แดงด้วยนี่หมดตาตอนนี้คือกังวลคือมีคนซุกเกิบจัวเมื่อเนาะแต่ว่าจั่วเมื่อบ่ได้บูมีเกิบนั่นเพี่จ๋าใส่เกิบจัว นี่พี่น้องตอนนี้ก็มืดเลยเนาะเราก็พากันเอาหมอนเอายาอุดยุงแล้วก็ผ้าเสื้อเนาะเอ้ยลงกวามมาผ้าเสื้ออ่ามุ้งมุ้งกระพมจมเนาะเอามาให้เอามาเขียรให้ไอจัวเนาะมาเขียรให้ไอจัวกับอจัวเลยอันนั้นนะจ ่หย่าจัวเมียนท่านอย่างน้อยสิบอกเพื่อนเอามาเฮอะเพื่อนกระสูดเนาะตอนนี้คือเพื่อนสวดมนต์อยู่นะทุกคนและไอจัวบอกว่ายุงลอายไอจัวกันยับอกอกัออกนแม่ไอจัวมือแรงออกเลยอันเดีไอจัวไอจัว มือเลงที่ออกเลยกอานีะบอกบอกขาน้อยได้ไหม <c oughs> มือเรียงที่ออกฤทอันอาียะอ้าวไอจุวนี่ก็ไม่เลี้ยงไปแล้วล่มดูดิบัดินบ้างง่า